ข่าวล่าสุดมาว่าขณะนี้กำลังมีการก่อวอร์ดเพราะพี่น้องประชาชนชาวเขมรโดยเฉพาะที่อยู่ในพนมเปญที่อยู่ในเสียมเรียบที่อยู่ในพัตบองที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆกำลังมีปัญหาเนื่องจากว่าไม่มีเงินไม่มีสินค้าไม่มีข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคกำลังเกิดวิกฤตการขาดแคลนขึ้นในกัมพูชาคาดหมายว่าอีกไม่ถึงเดือนจะมีการชุมนุมเพื่อก่อจลาจลและขับไล่ฮุนเซนให้ออกจากตำแหน่งผู้นำประเทศขับไล่ฮุนมาเนตให้ออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ลูกของฮุนเซนชื่อว่าฮุนมานีกำลังทำการโฆษณาชวนเชื่อว่าที่เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องชาวกัมพูชากับพี่น้องชาวเขมรนี้ไม่ใช่ความผิดของฮุนเซนไม่ใช่ความผิดของตระกูลฮุนแต่เป็นความผิดของประเทศไทยที่ปิดด่านผมก็ต้องชี้แจงกับพี่น้องชาวกัมพูชาพี่น้องชาวเขมรว่าความผิดทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยความผิดทั้งหมดอยู่ที่ฮุนเซนและครอบครัว ปรากฏการณ์ทางยุทธวิธีมันชัดเจนว่าคนที่ละเมิด อนุสัญญาออตตาวาก็คือกองทัพกัมพูชาหรือกองทัพเขมร วิธีการต่อไป กองทัพภาค 2ก็จะส่งเรื่องมาที่กองทัพบก กองทัพบกก็จะส่งเรื่องให้คณะกรรมการแก้ไขปัญหาตรงนี้ ข้อขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร ซึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง กลาโหมชื่อพลเอกณัฐพลเป็นหัวหน้า ซึ่งเขาจะประชุมกันพรุ่งนี้ มติที่ประชุมก็คาดหมายได้ล่วงหน้าว่าจะทำหนังสือ ไปประท้วง ต่อสำนักงานสหประชาชาติ พี่น้องครับ จำได้ไหม ในวันพฤหัส เราไปชุมนุมกันที่หน้า องค์การสหประชาชาติเพื่อที่จะยื่นหนังสือประท้วง ต่อสหประชาชาติว่า กัมพูชาหรือเขมร ไม่ปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาเขาให้เลิกใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแล้วตัวเองไปลงนามไปให้สัตยาบันแล้วแต่กลับละเมิดอนุสัญญาที่ตนเองไปลงนามไว้ แต่ก็ไม่มีสหประชาชาติหรือเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือ อ้างว่า ยังไม่มีความชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นคนวางระเบิดว่ามันเป็นระเบิดเก่าหรือมันเป็นระเบิดใหม่ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ชัดเจน สำนักงานตรวจสอบ เกี่ยวกับวัตถุระเบิด ที่เป็นมืออาชีพของประเทศไทยได้ไปดูแล้วก็ดูเสร็จ เก็บกู้มาทั้งหมด8ลูกและเก็บเศษที่ระเบิด ที่ทำให้ทหารของเราขาขาดไป1นายนั้นเอามาตรวจสอบแน่ชัดครับ 1,000,000%เป็นระเบิดใหม่และ 1,000,000%คนวางคือทหารเขมร แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไป ผมอยากให้พี่น้องทั้งหลาย ได้สนใจยุทธวิธีการตอบโต้ ทางทหาร ยุทธวิธีตอบโต้ทางทหารซึ่งผู้สื่อข่าวพยายามถาม พลเอกบุญศิลป์ แม่ทัพภาค2ท่านบอกว่าไม่สามารถ เปิดเผยได้เนื่องจากเป็นยุทธวิธีทางทหารต้องมีการตอบโต้แน่นอน พี่น้องครับ วันนี้มันมีขบวนการ I.O. เกิดขึ้น จากการกระทำของ I.O. พรรคการเมืองชั่วๆที่เป็นแกนนำรัฐบาล ไปลอกมาเหมือนกัน มีดิตาลี เขียนเหมือนกัน แต่ไปวงเล็บว่า2ไม่ใช่ของจริง ออกพยายามโจมตี ว่า ทหารของเรา ไม่สนใจผู้ใต้บังคับบัญชาโจมตีแม่ทัพภาค2โจมตีผู้บัญชาการทหารบก โจมตีผู้บัญชาการทหารสูงสุด ว่าคนเหล่านี้ มีแต่พูดแต่ไม่ยอมทำอะไร ทำไมครับ เพราะเขาต้องการที่จะด้อยค่า ผู้บัญชาการทางทหารไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก และนายทหารที่รับผิดชอบ ในพื้นที่ก็คือกองทัพภาค2แม่ทัพภาค2และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะขณะนี้ มันเกิดกระแสความนิยม ต่อพี่น้องทหารหาญ คนเหล่านี้ก็กลัว ว่าความนิยมของ คณะทหารหาญทั้งหลายจะกลบความนิยมของนักการเมืองที่เป็นผู้นำรัฐบาล ผมทำความเข้าใจอย่างนี้ ที่พี่น้องประชาชนคนไทยตอนนี้เขานิยม เขาให้กำลังใจ เขาศรัทธาทหารเพราะว่าอาชีพทหารมีหน้าที่ไปเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประชาชนคนไทยเขาจึงศรัทธา แต่ไออาชีพนักการเมืองที่กำลังเป็นรัฐบาลเนี่ย ถามว่าทำอะไร ผมทบทวนให้ก็ได้ ทำไมเขาจึงไม่ศรัทธาพรรคเพื่อไทย ทำไมเขาไม่ศรัทธาภูมิธรรม ทำไมเขาไม่ศรัทธาแพทองธารก็เพราะบุคคลพวกนี้เป็นตัวถ่วงความมั่นคงของชาติ ผมทบทวน พี่น้องไปที่โรงแรมเชอราตัน ไปบอกนายภูมิธรรม ในขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหม บอกให้ปกป้องแผ่นดินไทยเพราะทหารเขมรลุกเข้ามาในแผ่นดินไทย150 เมตรแล้ว ทหารเขมร มาก่อความวุ่นวายที่ปราสาทตาเมือนธม เดินสวนกันไปยังกับเป็นแผ่นดินของเขมร เกิดอะไรขึ้นครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยนอกจากไม่สนใจข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนแล้ว นายภูมิธรรมยังออกคำสั่งให้ทหารไทยถอนกำลังออกจากปราสาทตาเมือนธมจำได้ไหมครับ6 วันต่อมา นายภูมิธรรมสั่งให้ทหารไทยถอยกำลังออกจากแนวชายแดนไม่น้อยกว่า200 เมตรถึง2 กิโลเมตร อ้างว่าเพื่อลดความตึงเครียด ไม่อยากให้เกิดการปะทะกันด้วยอาวุธไม่ต้องการให้เสียชีวิตเสียเลือดเสียเนื้อ พี่น้องครับ เราไม่มีทหารไว้เพื่อจะได้หญ้าหรือเสียหญ้านะ เราไม่ได้มีทหารไว้รบกับหญ้าฆ่ากับมด เรามีทหารไว้เพื่อปกป้องแผ่นดิน ซึ่งเป็นแผ่นดินที่แลกมาด้วยวิญญาณของบรรพบุรุษเสียเลือดเสียเนื้อรักษามันมาเท่าไหร่แล้ว จึงไม่เข้าใจว่าเหตุผลตรรกะวิบัติของนายภูมิธรรมคืออะไร จึงทำให้คนไทยทั้งประเทศเสื่อมศรัทธากับนายภูมิธรรม และยิ่งมาเสื่อมศรัทธากับแพทองธาร ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ ที่กัมพูชายิงทหารไทยในวันที่ 28 และเรายิงสวนคืนไป ทหารกัมพูชาเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ แพทองธารชินวัตรอมสากไม่ยอมพูดเรื่องนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว และยิ่งมาระยะหลัง ถูกสังคมกดดันมากๆเธอจำเป็นจะต้องไปโผล่ตามแนวชายแดน และสุดท้าย เธอก็ถูกจับได้ว่าเธอเป็นนายกรัฐมนตรีไทยแต่ทำตัวเป็นไส้ศึกให้กับเขมร คลิปอังเคิล ต้องการอะไรขอมาจัดให้ทุกอย่างนั่นคือคำตอบทั้งหมดว่าวันนี้ทำไมเขาเสื่อมศรัทธากับแพทองธารเขาไม่ต้องการให้แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกแล้ว นอกจากนั้นแล้วคนไทย ยังไม่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยอีกแล้วใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย ก็ได้รับการเปิดเผยแล้ว ว่าพฤติกรรมของคนในพรรคเพื่อไทย นับถือทักษิณชินวัตร พ่อของแพทองธารชินวัตรนับถือเป็นเทพเจ้า คนในพรรคเพื่อไทย มองทักษิณเป็นเทพเจ้าทักษิณ ถ้าแพทองธารมีเหตุจะต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วเขารวมตัวกันได้คะแนนเกิน กึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเอานายชัยเกษมมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ที่นายชัยเกษมยืนยันตลอดผมถามพี่น้องแล้วถามอีกครั้งว่าเชื่อไหมว่านายชัยเกษมจะไม่รับคำสั่งของทักษิณ ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนไม่เชื่อว่านายชัยเกษมจะไม่รับคำสั่งของทักษิณเพราะนายชัยเกษมก็นับถือทักษิณเป็นเทพเจ้าเหมือนกัน แล้วคนที่ กุมความลับของเทพเจ้าอยู่ คลิปลับของเทพเจ้าทักษิณ ทักษิณไปทำอะไรไว้ มีการฝึกกองกำลังติดอาวุธที่เมืองอาลองเว มีการขนอาวุธ มีการวิดีโอคอลเข้าไปมีการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งสมัยรัชกาลที่ 9 และสมัยรัชกาลที่ 10 ข้อมูลเหล่านี้ ผู้นำของกัมพูชาผู้นำของเขมรเขาพร้อมที่จะเอามาคูเอามาแบล็กเมย์ให้ทักษิณชินวัตรอยู่ภายใต้การบงการชี้นำ ของสมเด็จฮุนเซน ถ้าฮุนเซนต้องการอะไร ผู้ ทักษิณ เพียงหวด โทรหาทักษิณว่าให้สั่งชัยเกษมทำอย่างนี้นะ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวเขาจะเปิดคลิป สุดท้ายทักษิณก็ต้องสั่งนายกรัฐมนตรีให้ทำทุกอย่างเพื่อให้กัมพูชาให้เขมรได้ผลประโยชน์และให้คนไทยเสียประโยชน์ แล้วเราจะมีนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองนี้ไปทำไม ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่เขากำลังทำ สิ่งที่ IO ของพรรคการเมืองชั่วกำลังทำก็คือการด้อยค่าทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ที่แนวชายแดน ด้อยค่าผู้บังคับบัญชา ทำลายคุณค่าของความเป็นทหารเพื่อที่จะพยายามยกนักการเมืองที่มีประวัติโกงชาติปล้นแผ่นดินให้เกิดมีกระแสความนิยมขึ้นซึ่งผมบอกเลยว่าวันนี้คนไทยไม่ได้กินหญ้าใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย ตาสว่างหมดแล้ว ไม่ได้กินหญ้า วันนี้หลอกลวงพี่น้องประชาชนไม่ได้ ผมนั่งฟังคำสัมภาษณ์ ของทักษิณชินวัตร วันนี้ ไปเททองหล่อ รูปหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา เขาถามประเด็นนี้แหละ ประเด็นเรื่อง ทหารไทย ถูก กับระเบิดของเขมร บาดเจ็บ ไม่สามารถที่จะตอบได้ทักษิณไม่เคยแสดงความห่วงใยทหารที่บาดเจ็บและ ต้องเสียขาไปเลยแม้แต่ประโยคเดียว ฟังจนจบรู้เลยว่า ทักษิณชินวัตรคิดแต่เรื่องตัวเองเท่านั้น พี่น้องครับ ก่อนที่จะลงจากเวที ผมจะสรุปสถานการณ์ ในกัมพูชา ให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังเพื่อจะได้รู้เขารู้เรา วันนี้สถานการณ์ในประเทศไทย พี่น้องประชาชนคนไทย มีมติร่วมกันเป็นเอกฉันท์ว่าไม่เอาแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี และไม่เอานายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย นี่เป็นมติเอกฉันท์แล้ว ส่วนในกัมพูชา ข่าวล่าสุดมาว่า ขณะนี้กำลังมีการก่อวอร์ด เพราะพี่น้องประชาชนชาวเขมร โดยเฉพาะที่อยู่ในพนมเปญ ที่อยู่ในเสียมเรียบ ที่อยู่ในพัตบอง ที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆกำลังมีปัญหาเนื่องจากว่าไม่มีเงินไม่มีสินค้าไม่มีข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค กำลังเกิดวิกฤต การขาดแคลนขึ้นในกัมพูชา คาดหมายว่า อีกไม่ถึงเดือนจะมีการชุมนุมเพื่อก่อจลาจลและขับไล่ฮุนเซนให้ออกจากตำแหน่งผู้นำประเทศ ขับไล่ฮุนมาเน็ต ให้ออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ตอนนี้ ลูกของฮุนเซน ชื่อว่าฮุนมานีกำลังทำการโฆษณาชวนเชื่อ ว่าที่เกิดความเดือดร้อน กับพี่น้องชาวกัมพูชากับพี่น้องชาวเขมรนี้ ไม่ใช่ความผิดของฮุนเซน ไม่ใช่ความผิดของตระกูลฮุนแต่เป็นความผิดของประเทศไทยที่ปิดด่าน ผมก็ต้องชี้แจงกับพี่น้องชาวกัมพูชา พี่น้องชาวเขมร ว่าความผิดทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยความผิดทั้งหมดอยู่ที่ฮุนเซนและครอบครัว เอาฮุนเซนออกจากอำนาจ เอาฮุนมาเน็ตออกจากอำนาจ รัฐบาลใหม่ของกัมพูชาก็สามารถเปิดเจรจากับประเทศไทยได้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นถอนทหารออกจากชายแดนไทยกลับไปอยู่ตามค่ายทหารเหมือนเดิมทุกอย่างก็เป็นปกติ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ขณะนี้ ให้พี่น้องติดตามสถานการณ์ตลอดแนวชายแดน เพราะ การป้องกัน การก่อเหตุจลาจลที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะในพนมเปญ ในเสียมเรียบ ในพัตบอง ในเมืองกังปงชนำในเมืองกัมปอตในเมืองศรีหนุวิวหรือแม้กระทั่งเมืองเกาะกง มีทางเดียวที่ฮุนเซนจะแก้สถานการณ์นี้ได้คือสร้างสถานการณ์การปะทะกับทหารไทยขึ้นเพื่อที่จะเปิดสงครามเพื่อให้ทุกสายตาของคนกัมพูชามองมาที่สงครามที่ฮุนเซนกำลังก่อกับประเทศไทย เพราะถ้าฮุนเซนไม่เปิดสงครามกับประเทศไทย คนกัมพูชา คนเขมรที่กำลังอดอยากก็จะรวมตัวกันไปหาฮุนเซนและก็จะหยุมหัวฮุนเซนดึงฮุนเซนออกมาจากอำนาจดึงฮุนเซนออกจากตำแหน่งไม่ให้เป็นผู้นำประเทศอีกต่อไปไงครับพี่น้องทั้งหลาย นี่คือสถานการณ์ที่มาเล่าให้พี่น้องที่เคารพฟัง ส่วนสถานการณ์ด้านการต่างประเทศ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ได้ร่วมกันสนับสนุนฝ่ายค้านของกัมพูชาชื่อสมลังสี และขณะนี้ ฝรั่งเศส คุยโทรศัพท์กับแพทองธาร แพทองธารได้ออกคำสั่ง ว่าให้นายสมรังสีเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ ถ้านางแพทองธารไม่ได้สั่งต้องออกมาปฏิเสธ เพราะขณะนี้ คำสั่งที่ห้ามนายสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยซึ่งคำสั่งนี้ ออกในสมัย รัฐบาลเพื่อไทยยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันนี้ ยุคแพทองธารได้ออกคำสั่ง ยกเลิกการห้ามนายสมรังสี นายสมรังสีสามารถเดินทางมาที่ประเทศไทยได้ จะสนับสนุนนายสมรังสีเพื่อให้ต่อสู้หรือสร้างความวุ่นวายในกัมพูชาร่วมหัวร่วมมือกับฝรั่งเศสและอเมริกาใช่หรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ผมจึงต้องบอกกับพี่น้องประชาชน ในกรณีของกัมพูชานั้น หนึ่ง การแก้ปัญหาเราต้องแก้ปัญหาโดยไม่เสียเกียรติภูมิของชาติไทย สอง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พี่น้องประชาชนชาวเขมร หรือพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาปัญหาของกัมพูชาปัญหาของเขมรคือระบอบการปกครองของฮุนเซน เราต้องกำหนดเป้า ในการแก้ปัญหาให้ถูกต้อง เพราะเราไม่สามารถที่จะยกแผ่นดินไทยหนีออกจากแผ่นดินเขมรได้ มันต้องอยู่ด้วยกันไปชั่วกาลปาวสาน ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย ศัตรูของประเทศไทยคือระบอบการปกครองของฮุนเซน ไม่ใช่พี่น้องชาวเขมร ต้องแยกแยะเรื่องนี้ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็ให้ข้อมูลสำคัญกับพี่น้องแล้ว แล้วก็ให้ผู้ปราศัยคนต่อไป ได้มาพูดคุยสถานการณ์บ้านเมืองให้กับพี่น้องฟัง เราจงเข้มแข็งพรุ่งนี้พี่น้องมีภารกิจจะต้องไปที่สถานทูตกัมพูชาเพื่อที่จะบอกชาวกัมพูชาบอกสถานทูตกัมพูชาว่าเราไม่เอาฮุนเซนเราไม่เอาระบอบฮุนเซนครับพี่น้อง
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ